สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะจะพามาคาร์ดิโอด้วยกันค่ะ เป็นอะไรที่สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกระโดดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องเข่าหรือว่าข้อเท้านะคะ เล่นตามจะได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ warm up เลยนะคะวาดมือขึ้นนะหายใจเข้า หายใจออกนะคะสิบครั้งค่ะเข้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหลังจากนั้นนะคะเราจะย่อลงนะคะแล้วก็ยืดนะคะสลับกัน สิบครั้งนะคะข้างละสิบนะคะหนึ่ง หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะสอง เข้า ออก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเดี๋ยวเราจะมายกเข่านะคะ ยกมือขึ้นไว้สูงๆยกเข่านะคะยี่สิบครั้ง สี่ หายใจออกตอนยกเข่านะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบหมุนแขนมาด้านหน้าสิบครั้งค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบด้านหลังสิบครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคค่ะท่าแรกของเรานะคะเราจะเริ่มจากปลายแมทนะคะวางมือลงไปนะคะเดินมือออกไปหลังจากนั้นเนี่ย ทิ่มเข่าไปหาศอกฝั่งตรงข้ามนะคะ สี่ครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยเดินมือกลับมา หายใจออกนะคะ เวลาที่ทำนะคะอย่าลืมนะคะให้หัวไหล่แล้วก็มือเนี่ยเป็นแนวตรงกันอย่าให้มัน ตำแหน่งมันแบบผิดเยอะนะคะเพราะไม่งั้นจะเจ็บข้อมือได้ค่ะ ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่กดก้นลงนะคะก้นไม่โด่งนะคะ หายใจออกตอนทิ่มเข่า สาม สี่ แล้วก็ยืนหายใจออกบีบก้นด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะเป็น front kick นะคะ เราก็จะยืนแบบนี้ เสร็จแล้วก็ แบบนี้เลยค่ะ อาจจะ วางเท้าไปข้างหลังหน่อยนะคะ แล้วก็เตะ ไปข้างหน้า พยายามเกร็งหน้าท้องเยอะๆเลยนะคะ เวลาที่ทำ เดี๋ยวอันนี้นะคะ เราจะทำกันข้างละยี่สิบวิค่ะ เกร็งท้องไว้เยอะๆนะคะ หายใจออก ตอนที่เตะเท้าขึ้นมา เปลี่ยนข้างค่ะ เกร็งท้องเยอะๆมองไปที่จุดจุดเดียวนะคะ ลงน้ำหนักที่ เท้า อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่บนพื้น ถ้าเกิดว่าใครไม่เกร็งท้องนะ จะเซง่ายมากค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมา สลับกัน หายใจออกนะคะ ตอนดันขึ้น ก้าวไปข้างหลังนะคะ กลับมาที่สควอต แล้วก็ก้าวไปข้างหลัง เราจะทำสลับกันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะหันข้างแล้วกันนะคะ จะได้เห็นเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ หายใจออก เข้าออก โอเค ต่อไปนะคะ shoulder push up เราจะมาที่แขนกันแล้วนะคะ อยู่ในท่า plank จากนั้นนะคะ วางศอกลงทีละข้าง แล้วก็ สลับกันนะคะ ถ้าใครไม่ไหวนะคะ เริ่มจาก plank วางเข่าไว้ไกลๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ วางเท้ากว้างไว้นะคะ ใครไม่ไหวนะคะ วางเข่าไว้อย่างนี้ เกร็งท้องเยอะๆ อย่าให้ตัวเอี้ยวมากเกินไปค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ reverse crunch เราจะมานอน อยู่บนแมทแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ย เอามือวางข้างลำตัว แล้วก็ยกก้นขึ้น พร้อมกับเกร็ง หน้าท้องล่างให้ดีเยอะมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ ถ้าใครรู้สึกเจ็บหลังนะคะทำแบบนี้นะคะ ยก ทีละข้างนะคะ ถ้าใครไหว ทำแบบเจสได้เลยค่ะ โอเค พักระหว่างเซตนะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งเหลืออีกสาม ใช้ได้เหมือนกันนะคะเนี่ย เหมือนฮิตเล็กๆ ถ้าเกิดใครเร่งนะคะ ก็คือ เป็นฮิตได้เหมือนกัน จำได้ไหมท่าแรก ยืนนะคะ เดินจากปลายแมท Mountain Climbers สอง สาม สี่ ฮึบ เดินกลับ มาที่ยืนค่ะ พยายามหายใจให้ถูกแล้วจะรู้สึกเลยว่า แรงมาเยอะกว่าเดิมมากเลยค่ะ หกวินาที สอง หนึ่ง ไปค่ะ โอเค front kick นะคะ เดี๋ยวจะหันข้างให้นะ เริ่มนะคะ จากแบบนี้ แล้วก็เตะไปข้างหน้า เกร็งหน้าท้องเยอะๆเลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆใครไม่ยอมเกร็งเอามือจับท้องไว้อย่างนี้ เกร็ง เปลี่ยนข้างค่ะ เกร็ง อย่าลืมเกร็งหน้าท้อง Squat lunge squat lunge นะคะ สอง หนึ่ง หายใจเข้าออกตอนดันขึ้นนะคะ Shoulder push up นี่นะคะถ้าใครไม่ไหว วางขาไว้อย่างนี้ แล้วก็ลง ทีละข้าง ดันขึ้นทีละข้าง วางเข่ากว้างหน่อยก็ได้นะคะ ให้ตัวเอี้ยวน้อยๆ เกร็งท้องเยอะๆก้นไม่โด่ง กดก้นลงนะคะ โอเค reverse crunch ท่าเมื่อกี้สุดยอดมาก สอง หนึ่ง ไปค่ะ เกร็งท้องเยอะๆเลย เพิ่งเซตสองแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งหยุดนะคะ อย่าเพิ่งหนีจะไปไหน สัญญาว่าพักหนึ่งนาทีรอบนี้แล้วจะรู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ ห้ามหนีจะไปไหนนะ เพราะจะหนีไปไหนไม่ได้ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ทำไมเวลาพักมันช่างผ่านไปไวเหลือเกิน ใช่ไหม ใครนอนนิ่งอย่างนี้กับเจสบ้าง จิบน้ำได้นะคะ บอกทันไหมเนี่ย มา Hand walk to mountain climbers หนึ่ง ไปค่ะ สองสามสี่กดก้นลงนะก้นไม่โด่งนะคะตอนนี้ทำ mountain climbers นะ โอเค front kick ค่ะ ข้างละยี่สิบ สองหนึ่ง ไปค่ะ จ๋า ลูกชายมาหาค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะอย่าให้น้องกดนะ เอามาให้หมามาไหมลูก ขอบคุณครับ โอเค ต่อไปนะคะ squat lunge squat ค่ะ หนึ่ง มาค่ะ ใครมองนาฬิกาให้มันหมดสักทีบ้างท่านี้ ใครเป็นแบบเจสบ้าง โอเค ต่อไป shoulder push up ค่ะ ท่านี้เหนื่อยมากเลย สู้ๆนะคะ วางเท้ากว้างนะ โยกตัวน้อยๆ ครับลูก เต้อยู่กับมาม่านะ เดี๋ยวครับ ไปเล่นข้างในไปลูกป่ะไปหาพี่ใหม่ไปหาพี่ใหม่ ไปดูซิพี่ใหม่ทำอะไร ไม่ต้องกลัวนะคะน้องไม่ตกแน่นอน ช่องเล็กไปสำหรับน้องแล้วค่ะ โอเค หายใจออก ยกเข่าขึ้นมาที่อกเลยนะคะ แล้วก็พยายาม ยกก้นขึ้นจากพื้น โอเค อีกเซตเดียว <laughs> เอามาให้หม่าม้าไหม ไม่ให้เหรอครับ
ไม่ทิ้งนะเดี๋ยว ใจพูดแล้ว
<laughs> อย่าให้น้องทิ้งลงไปข้างล่างนะ จิบน้ำได้นะคะ มีคนมาออกกำลังกายด้วย ต่อออกกำลังกายกับหม่าม้าไหม มา ไม่เอาเหรอลูก <laughs> เดี๋ยวกลับมาที่ ท่าแรกเหมือนเดิมนะคะ ยังยังยังพักอยู่ สิบสี่วิที่มีค่านะคะ เครื่องบินเหรอลูก สองหนึ่ง ไปค่ะ หายใจออกตอนยืนขึ้น อีกครั้งหนึ่งมา สี่ โอเค front kick ไปค่ะ จับท้องไว้เกร็งท้องอยู่หรือเปล่า มาเปลี่ยนข้างค่ะ ห้ามเตะแบบนี่แน่นี่แน่นะ เกร็งท้องด้วยนะคะ Squat lunge squat ท่านี้จะขอแอบพัก Love you ว้าวเอามาจากไหนลูกอ้าวเจ้าเก็บไว้ โอเคค่ะ หายใจให้ถูกนะคะ แล้วแรงจะดีขึ้น หายใจออกตอนดันขึ้น โอเค ต่อไป plank push up พยายามกดก้นลงนะคะ เกร็งท้องมากๆ แล้วก็ ไม่ให้ตัวส่ายเยอะ วางเท้ากว้างค่ะ เกร็งท้องเยอะๆ ก้นไม่โด่งนะคะ วางเข่านะคะ ถ้าไม่ไหว โอเค ท่าสุดท้ายแล้ว Let's go สอง หนึ่ง ไปค่ะ มาไหม มาหามาม่าไหม ยกก้นยกก้นอย่าเพิ่งหยุด โอเค จบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพายืดเส้นแป๊บหนึ่ง ยืดเส้นไหมครับลูก ฮะ มานั่งไหม มานั่งไหม <laughs> เดี๋ยวยกเข่าขึ้นมานะคะ ข้างหนึ่ง แล้วก็กด เข่าลง หน้าอกนะคะ ขอสักสิบวินาที จากนั้นเนี่ยเอาขาข้างนี้นะคะพาดมาด้านซ้าย แล้วก็ยืดมือไปด้านขวานะคะ พยายามกดไหล่ขวาลงกับพื้นเยอะๆ กดไหล่ทั้งสองข้างเลยค่ะลงกับพื้น เหมือนฝืนเปิดอกออกอะค่ะ ดึงเข่าข้างนี้กลับมานะคะยืดออกไปแล้วก็ดึงเข่าอีกข้างขึ้นมา กดลงที่หน้าอกนะคะ แขนจากนั้นวาดไปด้านซ้าย วาดมือไปด้านซ้ายนะคะยืดออกไปไกลๆกดไหล่ลงนะคะ กดเข่าลง พยายามหมุนบิดตัวฝืนกับเข่าที่ถูกกดลงนะคะ บิดไปฝั่งตรงข้าม พยายามให้หลังล่างเรายืดเยอะๆเลย อีกสิบลมหายใจ หลังจากนั้นนะคะดึงเข่ากลับมาตั้งเข่าขึ้นนะคะคราวนี้เราจะกอดสองเข่าเลย ลงมาที่อกนะคะ พยายามกดให้หลัง ติดกับพื้นเยอะๆเลยนะคะกดเหมือนกดสะโพกจะให้สะโพกติดกับพื้นนะคะอีกสิบลมหายใจ หลังจากนั้นนะคะ พับเข่ามาด้านขวา หันหน้ามาหาเจสนะคะเอามือ ข้างซ้ายดันตัวเองขึ้นจากพื้นนะคะ แล้วก็ขึ้นมานั่งในท่า ขัดสมาธิเดี๋ยวเราจะยืดหน้าอกกับแขนนะคะแล้วก็ไหล่ด้านหน้า กันนิดนึงนะคะใครเป็นออฟฟิศซินโดรม นั่งไหล่ห่อตลอดนะคะพยายามทำท่านี้เยอะๆเอามือประสานกันด้านหลังนะคะ แล้วก็ชี้ไปไกลๆพยายามจะยกขึ้นฟ้า เปิดหน้าอกเยอะๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเอามือประกบกัน ยื่นมาข้างหน้านะคะ ยื่นไปข้างบน หายใจเข้าลึกๆ ยืดอกเปิดอกนะคะ หลังจากนั้นวาดมือลง วันนี้นะคะก็จบกันเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยจะไม่คิดนะคะเหมือนกันไม่คิดเหมือนกันว่าจะเหนื่อยขนาดนี้ด้วยเพราะว่าคิดว่าแบบเออไม่มีไม่กระโดดไม่มีอะไรหรอกนะชิวๆอะไรอย่างนี้แต่พรุ่งนี้จะว่าต้องมีปวดแน่ๆเลยค่ะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันจนจบเลยไม่หนีกันไปไหนก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้เจสด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้เจสทำคลิปทุกๆวันเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ